ครับผมจากเพจล้างแอร์รถยนต์ไม่ถอดตู้นะครับ วันนี้เราจะมา ซ่อมแอร์vigoต่อในตอนที่2นะครับ นี้เราจะมาทำการประกอบตู้แอร์กันนะครับ หลังจากที่เราเช็คดู แน่ใจแล้วว่ามันรั่วนะครับ เราก็ได้ทำการรื้อนะครับ แล้วก็ ทำการล้างชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เพื่อ ครับ เราจะมา ดูนะครับว่าตู้รั่วตรงไหนมั่งนะครับ ตอนนี้ เราดันลมไปแล้วครับ ดันไนโตรเจนเข้าไป ตอนนี้ไนโตรเจนเราดันไม่เยอะนะครับ เห็นว่า อยู่ประมาณแค่40 ปอนด์เองนะครับ นี่ครับ สังเกตว่า รั่วเยอะมากเลยครับ นะครับ เราก็จะได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตู้แล้วก็เปลี่ยนวาล์วนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ เนื่องจากวาล์วก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เนื่องจากมันเป็นอุปกรณ์ภายในนะครับ แล้วมันรื้อยากนะครับ อันไหนที่ไม่ดีเราต้องเปลี่ยนเลยนะครับ มาดูครับ นี่ครับ หรือตู้vigoก็จะประมาณนี้นะครับ รื้อหมดเลยนะครับ พวงมาลัย คานล็อกนะครับ ครับผม ครับหลังจาก เรา ใส่โอลิงแล้วเราก็ทำการประกอบวาล์วเข้าไปนะครับ ก็ประกอบตู้เข้าที่เดิม ประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจาก ที่เราเช็ครั่ว ด้วยแรงดัน 300 เป็นเวลา 20 นาทีครับ ดูแล้วเกจไม่ตกก็แสดงว่าไม่มีการรั่วซึมนะครับ เราก็จะได้ทำการแว็กนะครับ นี่ครับ ทำการแว็ก ทำสุญญากาศนะครับ เป็นเวลาประมาณ 20 นาทีให้ได้ที่ ค่าเกลบที่ 28.7 นะครับ สังเกตว่าเกสีแดงจะอ่านค่าไม่ได้นะครับ เราให้ดูที่เกสีฟ้านะครับ นี่ครับ สังเกตเข็ม แตะที่เลข ใกล้ๆติดลบ 29 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ค่าตามที่เรา ตั้งไว้แล้วนะครับ เราก็จะได้ทำการ เติมน้ำยาต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเติมน้ำยาอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้อาการ ประมาณนี้ครับ เราก็จะมาดูความเย็นกันนะครับ ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้ โอเคครับ นี่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องโดยสาร 18.0 นะครับอุณหภูมิลมออก 3.8 องศานะครับ ความชื้น 40% นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า รอบเครื่องยนต์ที่ 1,000 รอบนะครับ นี่ครับ